ครับผม อะไรตะกร้อเสนางครับผม คู่นี้ครับ ออนเปล่าซันเดย์เปิด ป๋าไก่ยกแตก 1-0 โอนทุบไปลูกนี้ครูจรเปิดแตกครับผม 2-0 ลูกนี้โอนทุบไปครูจรเปิดซ้ายไม่ดี ชงหลังเท้าป๋าไก่ข้ามมา เอ้า นายมาจากไหน ฮักซันแบกลูกนี้สวย ซันเดย์ทิมหัวมาลูกนี้ฟาว โอ้เน็ตขาดเลยครับเน็ตขาดเลยครับโอ้ย 3-0 โอนทุบไปเปิด โยกซันเดย์เปี้ยงสวยครับผม 1-3 คู่จอหลังเท้าไปเปิดแตก 2-3 คู่จอนยอดไปลูกนี้เอาติดเกี่ยวขึ้นได้ อ้าวเรียบร้อยจักเสียวท่าดี3 เท่ากัน คู่จอนทุบไป บ่ขาม 4-3 โอนหอไปออกครับผม 5-3 โอนเปิดแต่ครับผมโอ้ยคู่จอนเสิร์ฟนะครับเสิร์ฟนะครับผม 6-3 คู่จอนทุบไปโอนเปิดหลังเท้ายกให้ฟรีฟรีลูกนี้เอาขาเดียวออกครับผม 7-3 คู่จอนทุบไปเปิดแตก 8-3เอานะครับคู่จอนนำห่างนะครับทุบไปอีกครับโอนเปิดแตกโอ้โห หลังเท้านี่สุดยอดเลยครับคุณจอนครับผมหลังเท้าครับ 9-3 คู่จอนทุบไปโอนเปิดซ้ายสบายสบายโยกให้ฟรีลูกนี่บ่ข้าม 10-3 โอ้โหแต้มค่อนข้างห่างครับคู่จอนทุบไปอีกโอ้เปิดแตก 11-3 คู่จอนทุบไปอีกโอนเปิดสบายโยกไข่ฟรีลูกนี้ซานแบกลูกนี้ออกครับผม 2-3 คู่จอนทุบไปอีกออกครับลูกนี้ 4-12 โอนทุบไปเปิดบอดีป๋าไก่เปิดแตกครับผม โอ้ยเอา 5-13 เอ้ย12โอนกูจอนขอเสิร์ฟไปให้บ่ออกครับผม 13-5 ครับ คู่จอนหลังเท้าไปอีกอู้อ่อนสบายยก ลูกนี้บ่ข้าม หิวครับแต่ยังไม่ข้ามครับเพิ่งมาสนามวันแรกครับเจ้าฟี่ครับห่างไปนานครับ 14 ต่อ 5 ครูจอนทุบไปบ่ข้าม 6 ต่อ 14 แต้มค่อนข้างห่างนะครับ โอนลูกนี้ทุบไปลงหน้าครูจอนเปิดช่วงง่ายๆ สั้นเดเอาเลยลูกนี้เรียบร้อย สวยงาม game over.